สำหรับแฟนตัวยงเชฟโคโลราโดนะคะ ห้ามพลาดวันนี้พี่เก๋มาแนะนำตัวนี้เลยสุดหล่อคันนี้นะคะ ลงแต่งลงทุกอย่างมาแล้ว เดี๋ยวเราไปดูไปติดตามพี่เก๋กันได้เลยค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะพี่เก๋มารีวิวเจ้าสุดหล่อคันนี้เชฟโคโลราโด X Cab 2.5 LS คันนี้เป็นตัวเริ่มต้นนะคะ บอกเลยว่าไม่ค่อยมีความแตกต่างเท่าไหร่กับตัว LT นะคะ แต่คันนี้ทางของเรานะคะ บริษัทของเราได้ตกแต่งหล่อมาให้แบบสวยงามแล้วนะคะ คันนี้เราจัดเพียงแค่ 349,000 บาทเท่านั้นเองนะคะ รถปี 2017 แต่งกระจังหน้าโครเมียมมาแบบหล่อๆเลยนะคะ ขนาดด้านหน้ายังขนาดนี้นะคะ แล้วพี่เก๋บอกว่าด้านเราแต่งมาแบบไหนนะคะ คันนี้ลงแม็กมาแล้วนะคะ ยางโยโกฮาม่า ขอบแม็ก 18 นะคะ คันนี้คือโอ้โหหล่อถึกบึกบืนนะคะ คันนี้เป็นสีเทา เป็นสีตลาดยอดนิยมเลยทีเดียวนะคะ คันนี้เป็นสีไม่เบื่อนะคะ ไปที่ไหนค่อนข้างที่จะเจอนะคะ เป็นสีที่ มองแล้วไม่เบื่อนะคะเขาดูรอบๆคันกันไปเลยเนาะ แล้วคันนี้นะคะ เดี๋ยวพี่เกดจะพาไปชมด้านในว่าใหม่เอี่ยมขนาดไหนนะคะ พอเปิดเข้ามาด้านในนะคะคันนี้พี่เก๋ก็แจ้งไปแล้วเป็นตัว X Cab นะคะ Open Cab นะคะคันนี้นะคะ คือ อยากให้มาสัมผัสกลิ่นอายความใหม่ ทุกอย่างคือยังถุงพลาสติกหุ้ม พลาสติกหุ้มทั้งเครื่องเสียงนะคะ สติกเกอร์ติดกระจกเนี่ย QC เนี่ยยังคงติดอยู่ คืออยากให้มาสูดกลิ่นใหม่รถมือสองแต่กลิ่นยังใหม่เหมือนรถป้ายแดงนะคะ อันนี้ก็คือเสียบกันง่ายๆเลยนะคะ USB สาย U อะไรนะ AUX ก็คือเสียบต่อได้เลยนะคะ ก็คือเป็นตัวทันสมัยมากคันนี้นะคะ แอร์นี่อยากจะพูดถึงว่าเย็นมากนะคะ เข็มไมล์คันนี้อยู่เพียงแค่ 39,000 กิโลนะคะ 39,000 กิโลเท่านั้นเองนะคะ รถคันนี้บอกเลยว่าสภาพน้องๆป้ายแดงฝากเป็นพิเศษนิดนึงนะคะสำหรับวัยรุ่นสายซิ่งหรือหลายๆท่านที่ทำอาชีพ ค้าขายฝากเป็นพิเศษ เพราะว่าค่างวดถูกมาก ค่างวดเริ่มต้นเพียงแค่ 6,000 บาทเท่านั้นเองนะคะ สามารถเป็นรถทำมาหากินผ่อนสบายๆกระเป๋าด้วยเศรษฐกิจแบบนี้นะคะ พี่เก๋ขอฝากไว้นิดนึงนะคะ รถกระบะราคาถูกปีใหม่ๆ น้องๆป้ายแดงผ่อนสบายๆกระเป๋า 6,000 กว่าบาทนะคะ หรือใครบอกว่าพี่เก๋หนูไม่จูใจเลย อยากติดต่อสอบถามโดยตรงนะคะที่ 034815936 หรือไม่ว่าจะเป็นช่องทางทางแฟนเพจศรีรุ่งคาร์เซ็นเตอร์สาขาศรีสะเกษ search เข้าไปได้เลยนะคะ กดติดดาวกดถูกใจไว้ได้เลยนะคะ คุณจะไม่พลาดติดตามการรีวิวรถต่างๆ และโปรโมชั่นดีๆ หรือจะเป็นอีกช่องทางหนึ่งก็คือ YouTube ศรีรุ่งคาร์เซ็นเตอร์ฝากไปกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะคะสำหรับวันนี้พี่เกดต้องขอตัวลาไปก่อน พบกันใหม่กับคลิปหน้าว่าพี่เกดจะมากับคันไหนนะคะ สวัสดีค่ะ